ก็สวัสดีพี่น้องโซเชียลนะครับวันนี้ ลุงขออนุโมทนาสาธุนะครับพี่น้องเมื่อวานนี้นะครับสำหรับหวยรัฐบาลนะครับพี่น้อง ก็คงได้กันไปนะครับ เก้าสองสามนะครับ แล้วก็เก้าสองเก้าสามนะครับ ก็สองสามนะครับที่ลุงลงให้นะครับแนวทางนะครับขออนุโมทนาสาธุ ครับสวัสดีพี่น้องนะครับโซเชียลทุกท่าน ผู้เข้ามาติดตามนะครับลุงลงให้เพื่อเป็นแนวทาง ก็คงได้กันไปนะครับพี่น้องก็วันนี้สลับหวยลาวนะครับ แล้วก็ฮานอยนะครับ ก็หัวใหญ่ยังไม่ได้ลงนะครับเพราะว่าสูตรก็ทำไปแล้วนะครับงวด วันที่หนึ่งเมื่อวานนี้ก็เข้าไปนะครับ <coughs> พี่น้อง ลุงที่ส่งให้นะครับ ก็หรือใครเข้าไปดูคลิปนะครับฝาก เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับให้ดูคลิปนะครับ เข้าไปดูที่ลุงของเก่าสามชัยไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล่าลุงของเก่าก็ดีนะครับพี่น้อง ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านไปด้วยนะครับเพื่อเป็นแนวทาง ลุงลงให้ก็ได้กันไปถูกกันไปนะครับ ก็ให้ดูที่ตัวเลขนะครับ ให้ใช้วิจารณญาณกันนะครับในการรับชมพี่น้อง ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับสูตรก็คือสูตรมีผิดมีถูกไม่ว่ากันนะครับ ก็สำหรับวันนี้ลุงลงให้นะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับฮานอยนะครับ คนที่ได้ก็ขออนุโมทนาสาธุนะครับคอมเมนต์ใต้คลิปมานะครับ อะไรยังไงนะครับ ก็ฝากกันไว้ ว่าแนวทางก็คือแนวทางนะครับสูตรก็คือสูตรพี่น้อง เลขฝันเลขเด็ดเลขเด่นนะครับก็ออกอีกแล้วนะครับเก้าหนึ่งหนึ่งเก้านะครับที่ ลงลงให้นะครับเก้าสองสองเก้านะครับ ผู้ที่ได้ก็ได้คงจะ คนที่มีบุญเท่านั้นนะครับถึงจะได้นะครับเรื่องราวนะครับเป็นเรื่องเล่านะครับ ก็ศาสตร์ตัวเลขนะครับที่น่าจะเป็นนะครับบวกกันดูนะครับจะจริงหรือไม่ที่ลุงลงให้ว่า ศาสตร์ตัวเลขที่น่าจะเป็นสำหรับเดือนสิงหาคมนะครับที่เป็นเลขที่นะครับพี่น้อง ก็ เป็นเลขคี่นะครับ สามบวกเก้าบวกหนึ่งนะครับก็คือสาม เก้าหนึ่งนะครับเป็นเลขคี่นะครับ แต่ตัวเลขนะครับน่าจะเป็นจริงได้นะครับสำหรับ งวดต่อไปนี้นะครับถ้าเป็นหวยใหญ่หวยรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นเลขอะไรยังไงนะครับ ก็ลงลงให้ก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับไม่สนับสนุนในเล่นการพนันทุกชนิดพี่น้อง <coughs> สำหรับวันนี้เช้าวันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์นะครับที่สองนะครับพี่น้องฝาก เอฟ ซี ทุกท่านไปด้วย ก็แนวทางก็คือแนวทางนะครับศาสตร์ตัวเลขที่น่าจะเป็นนะครับ ก็หวยใหญ่หวยรัฐบาลนะครับฝากไว้งวด วันที่สิบหก ที่จะถึงนะครับ จะตัวเลขน่าจะเป็นที่ ต้องคำนวณสูตรนะครับแล้วลุงจะลงให้นะครับพี่น้องการคำนวณต้อง หลายสูตรนะครับถ้าชนกันก็จับมาให้นะครับจับมาชนกันให้น่าจะเป็นนะครับ งวดเมื่อวานนี้วันที่หนึ่งก็เข้าไปนะครับที่เลขสูตรนะครับเต็มๆและเลข หยดน้ำตาเทียนนะครับพี่น้อง โปรดใช้วิจารณญาณกันในการรับชมนะครับ ก็เป็นไปได้แล้วนะครับก็เป็นจริงนะครับ ที่เลขทะเบียนรถคันใหม่ก็ออกนะครับ แปดเก้าสองสามนะครับออกเก้าสองพี่น้องให้ตัดตัวเล่นนะครับ ที่ลงลงให้นะครับ หมด วันที่หนึ่งเมื่อวานนี้ก็ได้กันไปนะครับสองตัวแตก สามตัวแตกหรือไม่นะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณกันนะครับ ก็ที่ลงลงให้เก้าสองเก้าสามนะครับสองสาม ให้ตัดตัวเล่นนะครับที่น้ำตาเทียนนะครับปู่ให้มาก็เข้ากันไปนะครับพี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณกันทุกคลิปทุกช็อตนะครับ ตามลุงไว้ไม่เสียหลายนะครับรู้ไว้ใช่ว่านะครับพี่น้องฝาก เอฟ ซี ทุกท่าน ว่าต่อไปนี้จะเข้าหรือไม่นะครับวันที่สิบหกนะครับ เดี๋ยวลุงจะลงให้ใกล้วันหวยออกนะครับ ก็ประมาณวันที่สิบนะครับถึงจะลงให้นะครับหวยรัฐบาล พี่น้อง ก็ช่วงนี้ก็หวยรายวันนะครับแล้วก็หวยฮานอยไปก่อนนะครับออมสินก็แตกไปที่แปดสามนะครับสามแปดนะครับ จริงหรือไม่ย้อนคลิปดูนะครับที่ลุงว่าที่พูดมานี้จริงหรือไม่นะครับออกจริงๆนะครับที่เป็น หวยออมสินก็เข้านะครับ แปดสามสามแปดนะครับ ผู้เข้ามาติดตามนะครับเท่านั้นนะครับผู้ที่เข้ามาติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ลุงด้วยนะครับเพื่อเป็นแนวทางนะครับลุงลงให้ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดพี่น้อง ขอฝาก เอฟ ซี ทุกท่านไปด้วยเข้าก็คือเข้าครับไม่เข้าก็คือไม่เข้านะครับสูตร ไม่ว่าจะเป็นสูตรเป็นศาสตร์ตัวเลขนะครับที่น่าจะเป็น ว่าเข้ากันไปที่ออมสินนะครับเมื่อวานนี้คนที่ได้ก็ขออนุโมทนาสาธุนะครับพี่น้องขอฝากกันไว้นะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน ลุงต้องทำงานนะครับวันนี้ต้องติดซาเล้งนะครับ ต่อซาเล้งประกอบซาเล้งให้ลูกค้านะครับ ฝากกันไว้ด้วยพี่น้อง เอฟ ซี ผู้ติดตามลุงนะครับขอให้เป็นบุญของอนุโมทนาสาธุนะครับ ก็รวบรวมนะครับให้ใช้ดุลพินิจในชีวิตเจรณญาณนะครับพี่น้องสำหรับ ลุงลงให้วันนี้นะครับที่หวยลาวและก็ฮานอยตัวเลขที่น่าจะเป็นนะครับ หวยลาวนะครับ ก็เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณกันนะครับ ขอฝากกันไว้ให้พี่น้องผู้ก็มาติดตาม ได้รวยกันนะครับร่ำรวยกันไม่รวยก็พอได้ค่าปลาทูพี่น้อง ก็ ดูกันเล่นๆก็ได้นะครับไม่ถือจริงจัง เอาเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ก็แบ่งปันกันนะครับสูตรก็คือสูตรนะครับเข้าก็คือเข้าหลุดก็คือหลุดนะครับไม่ว่ากันนะครับสำหรับหวยลาววันนี้ ก็ลงลงให้นะครับ อยากให้พี่น้อง ผู้เข้ามาติดตามนะครับกดติดตามกันไว้ที่ลุงขายของเก่าสามชัยนะครับ อีกหนึ่งช่องทางก็คือเรื่องเล่าลุงของเก่านะครับ ก็ตัวเลขลาวนะครับที่น่าจะเป็นนะครับที่ สามตัวแตกหนึ่งไม่นะครับสองแปดหนึ่งสองแปดเจ็ดสองศูนย์แปดสองศูนย์สามนะครับ เตรียมปากกาจดเลยนะครับสองแปดหนึ่ง สองแปดเจ็ดสองศูนย์แปดสองศูนย์สามนะครับตัววิ่งตัวรูดศูนย์กับแปดนะครับพี่น้อง ตัวเลขที่น่าจะเป็น แปดสอง แปดหนึ่งนะครับแปดสามแปดเจ็ดตัวเจาะเน้นให้นะครับ ที่ศูนย์สามศูนย์สองศูนย์เจ็ดศูนย์แปดนะครับ ฝากฟันธงมาให้นะครับพี่น้อง สรุปกันแล้วนะครับตัวเลขที่น่าจะเป็นก็มีประมาณนี้ เดี๋ยวถ่ายจีบเดียวลงให้ดูกันนะครับว่าจะมีตัวเลขตัวไหนนะครับฮานอยนะครับจดกันไว้ ตัววิ่งตัวโลดสามนอยนะครับสำหรับนอยพิเศษวันนี้ฟันไปที่เจ็ดสี่เจ็ดนะครับ เจ็ดสี่เจ็ดนะครับสามตัวแตกนะครับลุงให้ชุดเดียวเน็ตๆนะครับ อ่านอยปกตินะครับฮานอยปกตินะครับรูดสองวิ่งสองนะครับที่สองสี่เจ็ดเออสองสี่สองนะครับ นอยปกตินะครับสำหรับ ฮานอย วี ไอ พี วี พี มีห้ารูดห้าวิ่งห้านะครับหนึ่งห้าสี่ ที่ขีดถูกให้นะครับตัวเดียวเน็ตๆนะครับ ตัวเด็ดฟันธงให้นะครับพี่น้องสี่เจ็ด สี่สองห้าสี่ห้าสองเจ็ดสอง เจ็ดห้านะครับพี่น้อง ฝากพี่น้องกลับตัวด้วยนะครับ สำหรับตัวเลขนะครับให้กลับตัวนะครับ กลับตัวด้วยนะครับ กลับตัวเลขด้วยนะครับ ก็ไม่มีหลายตัวนะครับจอเด็ดเน้นให้นะครับสองสี่สองห้าสองเจ็ดเม็ดเดียวนะครับ สองสี่สองห้าสองเจ็ดนะครับเม็ดเดียวเน้นๆนะครับฝาก เอฟ ซี ทุกท่านไปด้วยนะที่นี้นะครับลุงลงให้นะครับนี่ครับสำหรับฮานอยนะครับ ตัวเลขที่น่าจะเป็นนะครับจากหน้าจอนะครับพี่น้องก็ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านไว้นะที่นี้ด้วย ก็ลุงลงให้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณกันในการรับชมพี่น้อง ก็สำหรับหวยลาววันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ก็เป็นแนวทางนะครับพี่น้องหวยลาวนะครับขอฝากกันไว้นะครับขอพี่น้องจงโชคดีกันทุกท่านทุกคนนะครับ ก็มาติดตามนะครับดูไม่ทันก็ย้อนคลิปดูนะครับสำหรับหัวใหญ่เดี๋ยวลุงจะลงให้นะครับในประมาณ อีกไม่กี่วันนะครับลุงต้องคำนวณสูตรนะครับมีหลายสูตรด้วยกันนะครับ ถ้าเข้ามาหน้าตัวเลขน่าจะมีประมาณไหนขอฝาก เอฟ ซี ไว้นะครับแต่เพียงเท่านี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ